ขอถามหลวงพ่อว่าการทำพระกรรมฐานเกี่ยวกับพระธรรมกายหรือในบทที่ว่าฐานเจ็ด ทำไมในพระไตรปิฎกทั้งสามไม่ได้กล่าวไว้เลยหรือในการสำเร็จ พระอรหันต์ของพระสาวกแต่ละองค์ก็ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องธรรมกายหรือใครจะนิพพานจะต้องนิพพานในฐานเจ็ดก็ไม่ได้กล่าวไว้ อย่าว่าแต่อันนี้เลย แม้แต่การฝึกสมาธิ ซึ่งมีอยู่40วิธี ในพระไตรปิฎกก็ไม่ค่อยได้กล่าวเอาไว้ ทำไมจึงไม่กล่าว ก็มีความผิดพลาดอยู่อันหนึ่งเหมือนกัน <coughs> คือพระไตรปิฎกเนี่ย เมื่อเริ่มทำนะทำขณะที่พระอรหันต์เนี่ยมีอยู่เยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะฉะนั้นพอพูดถึงการทำสมาธิกัน พอพูดถึงการทำสมาธิเนี่ย พูดถึงธรรมกายเนี่ย แม้แต่เด็กก็รู้ เพราะฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้เราไม่ได้ วิธีฝึกสมาธิที่เราใช้กันอยู่ขณะนี้เป็นแม่บทมีอยู่40วิธีด้วยกัน ตำราที่เราใช้เนี่ยไม่ได้ใช้เล่มที่ มีอยู่ในพระไตรปิฎกหรอกนะ เป็นตำราที่เขียนเมื่อพ.ศ. 900เพราะเมื่อก่อนหน้านั้นพระอรหันต์เต็มเมืองไอ้สิ่งเหล่านี้เขารู้กัน เพราะฉะนั้นเขาถือว่า เป็นของที่โอ้ยของกล้วยๆแล้วเขาเลยไม่ได้ทำ พอผ่านไปแล้วเป็นร้อยๆปีนี่ตาพระอรหันต์เริ่มหายากเอาละสิทีนี้ตาเหลือกกันมานี่เท่าที่พวกเราเป็นอยู่ทุกวันนี้มาอยู่ในลักษณะอย่างนี้เหมือนอะไร <coughs> จะเทียบให้ดูขณะนี้ก็ได้ ขณะเมื่อรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยนะ ไอ้คำว่าน้ำพริกเนี่ยเรารู้น้ำพริกคืออะไร ก็ เป็นอาหารชนิดหนึ่งของคนไทย ถ้าจัดประเภทก็บอกว่าเป็นประเภทซอสหรือน้ำจิ้มชนิดหนึ่งนะเมื่อเทียบกับของฝรั่งเขาก็ แต่ว่าถ้าพอเราฟังผลแล้วไอ้เรื่องนี้คนไทยตำน้ำพริกเป็นกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพจนานุกรมก็ไม่ต้องบอกว่าน้ำพริก จะต้องประกอบด้วยอันนั้นอันนั้นอันนั้น แต่ว่าพอรุ่นนี้เขาแล้วเนี่ย คนตำน้ำพริกเป็นชักไม่กี่คนแล้วนะก็ยังแต่ว่าพอรู้ ไปอีกช่วงหนึ่งเถอะให้กินฟาสต์ฟู้ดจนเคยๆเข้ากินอาหารฝรั่งเคยๆเข้าอีกหน่อยน้ำพริกคืออะไรไม่รู้สิแล้วพอตอนนั้นจะเริ่มฟั่นเฟือแล้วน้ำพริกเอ๊ะ ไปอ่านหนังสือโบราณโบราณน้ำพริก คนไทยกินน้ำพริกเดี๋ยวนี้ น้ำพริกก็คงจะคั้นมาจากพริกเนี่ยนะ เอ๊ะแล้วมันมากินยังไงแล้วไม่เผ็ดตายแล้วเนี่ย คือไอ้ของที่มีคุ้นๆเคยๆไป จน ในที่สุดเราคิดว่ามันจะคุ้นเคยอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยพลาด ไป แล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเมื่อเวลามันผ่านไปแล้ว เราก็จะยุ่งใจ เหมือนอย่างนี้ ไปประเทศอินเดียไปถามเขาชมพูทวีปแล้วอยู่ไหนเนี่ยอินเดียไม่รู้จัก เราเรียกอินเดียเนี่ยชมพูทวีปแต่ไปถามอินเดียอินเดียไม่มีชมพูทวีปไม่มีมันไม่เคยรู้จัก พอกันก็พอกันกับเราเนี่ยอะไรรู้ไหม ไอ้เจ้าอินเดียเขาบอกว่าเนี่ยเมืองไทยเนี่ยสุวรรณภูมิ มันก็มาถามว่าไอ้สุวรรณภูมิมันอยู่ตรงไหนคนไทยไม่รู้จัก อยู่ที่ไหนในโลกไม่เคยเห็น อินเดียเรียกเราสุวรรณภูมิ คือภาษาได้เปลี่ยนกันไปมากเข้ามากเข้าแต่คำว่าธรรมกายมีอยู่ในพระไตรปิฎกแต่รายละเอียด เรา หาได้ยากมากเลยมีอยู่ไม่กี่ตอนนัก อาศัยการฝึกสมาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนีซึ่งมีรูปอยู่ข้างหลังนี้ ได้ค้นคว้าชนิด ยอมสละชีวิตกันไปจึงได้ มาค้นธรรมกายเจออีกครั้งหนึ่งการค้นคว้าเบื้องต้นก็อาศัยตำรับ ที่เรียกกันว่าคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคที่หลวงพ่อบอกว่าแต่งเมื่อพ.ศ. 900นั่นแหละ เอาคัมภีร์เล่มนั้นมาปฏิบัติแต่ปฏิบัติอย่างชนิดเอาหัววางเขียงเอาชีวิตเข้าทุ่ม เลยกลับมาได้ธรรมกายอีกครั้งหนึ่ง มีของแถมอีกนิดหนึ่งด้วยเมื่อพูดเรื่องนี้แล้ว คัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้เขียนโดยพระพุทธโฆษาจารย์ เมื่อพ.ศ. 900แล้วก็ใช้เป็นหลักการฝึกสมาธิ ติดต่อกันมาจนกระทั่งยุคปัจจุบัน ทีนี้ในยุคปัจจุบันของเราเนี่ย ผู้ที่ นำคัมภีร์เล่มนี้มาฝึกแล้วจนได้ผลเนี่ย เท่าที่ปรากฏจริงๆแล้วมีเพียงสองท่าน อันนี้เป็นความรู้กันแล้วมีอยู่สองท่าน คือคัมภีร์ก็คือคัมภีร์ อ่านแล้วเราก็ว่าเราเข้าใจแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่เข้าใจหรอกเหมือนอย่างคำว่าสัจจะเนี่ยมีความจริงใจจริงใจแค่ไหนจริงใจพอจะสละชีวิตได้ แต่ว่า เวลาปฏิบัติธรรมมันเข้าจริงๆมีใครล่ะปฏิบัติธรรมชนิดเอาชีวิตสละลงไปได้นะมันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเราจึงไอ้สัจจะที่เราว่ามีเรายังมีไม่จริง โอ้ยฉันมีศีลฉันมีศีลลองเอามีดจ่อคอสิเดี๋ยวศีลได้ขาดกระจุยหรอก เอาล่ะคุณจะให้ทำอะไรยอมนะอย่าให้ฉันตายเลย ศีลของเรามันยังไม่จริง นะเมื่อศีลยังไม่จริงเนี่ย ทีนี้ เราก็เลยมองเห็นว่าศีลคือเมื่อไอ้ห้าข้อเนี้ย แต่ว่า แค่ไหนคือสิ้นสุดของศีลเนี่ยโอ้ต้อง เอามีดจ่อคอแล้วไม่ยอมเสียศีลอย่างนั้นจึงเรียกว่าคนมีศีล แต่เราเนี่ยมันยังไม่มีเท่าไหร่นะประมาทอย่าไปประมาทไปฉันมีศีลฉันมีศีลใช่เหตุการณ์ยังไม่บังคับหรอกเราบังคับในศีลไม่ขาดกระจุยกันหรอก เช่นกัน ธรรมะที่เขียนหลักธรรมที่เขียนไว้โดยเฉพาะหลักปฏิบัติ หลักฝึกสมาธิที่กล่าวไว้ในคัมภีร์เล่มนี้ ท่านเขียนไว้ละเอียดละออดีแต่ว่าหาคนที่ทำเป็นตัวอย่างเนี่ยหาไม่ได้ จนกระทั่งเมื่อ70 ปีที่แล้ว นะประมาณ70 ปีที่แล้วมีสองท่าน ที่นำคัมภีร์เล่มนี้ไปปฏิบัติแล้วได้ผล เล่มหนึ่งคือท่านหนึ่งคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตก็หยิบตำราเล่มนี้เราไปฝึก เข้าป่าเข้าดงไปเป็นสิบสิบปี ท่านไปฝึกของท่าน แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางภาคอีสาน หลวงพ่อวัดปากน้ำก็คว้าคัมภีร์เล่มนี้อีกเหมือนกัน ฝึกชนิดยอมสละชีวิต ในที่สุดเข้าถึงธรรมกาย นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พอปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระธรรมกายกันได้แล้วคนไหนก็ตามพอเข้าถึงธรรมกายปั๊บเราเป็นได้เคารพหลวงพ่อวัดปากน้ำทุกคนเลยเพราะว่าธรรมกายเนี่ยได้หายมาระยะเป็นพันปีนะท่านมาค้นเอามาให้ ค้นมาให้แล้วท่านก็ชี้ทางให้ขยายรายละเอียดให้ แต่ครั้นั้นก็ตาม เป็นไงล่ะนั่งกันมาเป็นปีๆแล้วยังไม่ค่อยจะเข้าถึงกันเลย ทนทนไปอีกหน่อยก็ได้หรอก ไม่รีบตายไปซะก่อน ตั้งใจฝึกไว้อย่าขี้เกียจซะก่อน เพราะว่าแม้แต่เด็กๆเขาก็ยังทำได้นะไอ้เรามันเป็นไงเรามันทำไม่จริง ถ้าจริงก็ได้ไปแล้วแหละ เรามันยังไม่จริง แต่มีความรู้สึกโอ้โหฉันก็จริงขนาดนี้แล้วดูสิเนี่ยนอนทำสมาธิทุกคืนเลยฮะโธ่นี่อีนอนทำ อีจริงพันนี้ยังมาพูดกัน แล้วมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นรายละเอียดน่ะ เราจึงไม่ค่อยได้ แม้ที่สุดแล้วเนี่ยนะ เรื่องที่หลวงพ่อเทศวันนี้ เรื่องที่หลวงพ่อเทศวันเนี้ย ในพระไตรปิฎกก็กล่าวสั้นๆที่หลวงพ่อสามารถขยายความได้ มีอยู่สองสาเหตุใหญ่ สาเหตุหนึ่งก็ได้อาศัย คัมภีร์ที่พระพุทธโฆษาจารย์ได้เขียนขยายความเอาไว้เราเรียกว่าอรรถกถา อรรถกถา หรือ Handbook of พระไตรปิฎกนั่นแหละ และอาศัยอรรถกถาเล่มนี้มาขยายความให้หลวงพ่อได้มาส่วน อีกส่วนหนึ่ง ได้จากการฝึกสมาธิที่หลวงพ่อวัดปากน้ำทิ้งเอาไว้ให้ ฝึกมากเข้ามากเข้าจึงสามารถขยายความให้พวกเราได้ ถ้าได้แต่คัมภีร์ ของ พระพุทธโฆษาจารย์ เล่มเดียวหลวงพ่อก็ไม่สามารถจะขยายได้อย่างที่ขยายให้เราวันนี้ ต้องมาอาศัยการฝึกซะอีกตั้งเยอะนะ นี่มันมาอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเทศที่จบไปเมื่อกี้นี้น่ะพูดแล้วจะว่าคุยนะ จะไปหาอีกเป็นแห่งที่สองนะไม่มีหรอกในโลกนี้ พูดแล้วจะว่าคุยนะ